มาดูกันที่การแข่งขันขี่ม้าโปโลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ สองพันสิบสาม ที่สนามสยามโปโลบางบ่อ โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ทีมประกอบไปด้วยทีม King Power ทีมสิงห์ ทีมสยามคอมเมอร์เชียลแบงค์ แล้วก็ทีมเลแอดบัสเดอร์คลับนะครับส่วนผลการแข่งขันที่น่าสนใจในวันนี้ อยู่ที่รอบแรกเป็นการเจอกันระหว่างทีม King Power พบกับทีมสยามคอมเมอร์เชียลแบงค์นะครับซึ่งผลการแข่งขันตลอดทั้งสี่ชักก้าเป็นทีม King Power ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่จะชนะทีมสยามคอมเมอร์เชียลแบงค์ไปได้ด้วยสกอร์ สิบสามต่อเก้า คะแนนครับสำหรับการแข่งขันในนัดที่สองในวันพรุ่งนี้จะเป็นการพบกันของทีม King Power กับทีมสิงห์ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามสยามโปโลปาร์คบางบ่อครับ
ก็พอใจครับ ก็ชนะ สิบสามเก้า ก็ ถือว่า ก็ลงตัวแต่ว่าเกมนี้ก็เราก็ลองทีมหลายแท็กติกอะลองหลาย ๆ แบบก็หลาย ๆ อย่าง work ก็เลยชนะ ช่วงแรก ๆ เราก็จะลองดูว่าเขาจะมาทางไหน แล้วเราก็ลองปรับปรับดู พอชักก้าที่สองเราพอ แก้เกมได้ก็ก็กลับมา เรา mark คนแล้วก็ปล่อยให้อีกอีกคนหนึ่งเล่น ก็คือทีมตรงข้ามก็ยังยังงงๆอยู่ว่าเราเล่นยังไงนะฮะเพราะว่าเป็นแผนที่คุยกันก่อนที่จะเล่น ก็ก็ดีครับ